เห็นรถคันหน้าป่ะเพื่อนๆ ไอ้ที่มันเป็นข้าวหลามตัดตรงกลางอ่ะ มันไม่กล้าติดเว้ย มันเป็นไอ้นี่เว้ย มันเป็นขาวๆอ่ะ ขาวๆแบบว่าพับไปพับมาแบบว่าโดนลมแล้วก็เปิดเปิดได้อะไรเงี้ยแม่งเขียนว่าเอกสารของราชการโอ้ย เอกสารของราชการไทยใช่ เออ แล้วพอแบบว่าลมพัดอ่ะ แม่งเปิดมาเป็นอะไรรู้ป่ะ แก้รัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภา เออ ชนตูดแม่งเลยไหม ชนตูดมันเลยไหม นี่ต้องเจอคันหลังนี่ โอ้ย หล่นอีกแล้ว คันข้านี่ คัดค้านพรบนิรโทษ เจอกันหน่อยเห็นปะ มันจะพับพับเปิดเปิดได้ มองไม่เห็นน่ะ ตามตามแล้วมองไม่ทันน่ะ กล้องก็หล่นตลอดเวลาเลย มันน่าชนจริงๆเลยขับแบบเนี้ย ขับกวนตีนหน่อยไม่ได้นะ จะโบกให้ เก่งเก่งไงเก่งเก่ง เอากระบะด้วย แม่งเข้าที่เดียวกันบ้างไม่รู้ ที่ทำงาน ขณะนี้อยู่โบเบนะคะ โบเบ อ๋อ ไปคนละทาง รอดไป ไปแล้ว เอามาให้ดูเฉยๆ แน่จริงก็ติดให้มันเด่นๆหน่อยดิ